สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ แย่แล้วครับเกียร์ออโต้มีปัญหาแล้วครับเกือบจะกลับบ้านไม่ได้เลย เดี๋ยวพาไปดู ระบบเกียร์เขานะ เยอะแยะอะไรเต็มไปหมด อุ้ยร้อน นี่นะครับกลับมาก็มาเปิดช่องนี้ดูนี่ ช่องนี้ทำไว้สำหรับ ซ่อมเกียร์เลยนะครับ เปิดดูก็เจอตัวนี้เลยนะ นี่นะครับ สายลมหลุดเลยเนี่ย แล้วมันต้องใส่ตัวนี้นะ เห็นนะ ต้องใส่ในตัวเนี้ย นี่ระบบเกียร์ อุ้ยร้อนร้อนตูดร้อนตูด ผมก็จะใส่ ทำไว้โดยเฉพาะ ใส่กัน เห็นปะ เนี่ย เกือบกลับมาไม่ได้ ไปอยุธยาเมื่อกี้ ใส่ฝั่งเกียร์ออโต้แล้วมัน เนี่ยไอสายลมตัวเนี้ยมันจะต้องมานี่นะครับต้องมาแล้วต้องมาถีบตรงนี้นะ เนี่ยต้องมาถีบตรงนี้ ถีบตรงนี้ให้ปั๊มลมคลัตช์อะมันยิงนะ ให้มันถีบอะถีบมันจะได้เข้าเกียร์ได้ ทีนี้ไอ้สายตัวนี้มันหลุด สายตัวที่จะถีบเนี่ยมันหลุดเนี่ยสายตัวเนี้ย พอมันหลุดแล้วมันก็เข้าแบบออโต้ไม่ได้มัน ก็ต้องเหยียบคลัตช์เข้าแต่ดีมันเหยียบคลัตช์แล้วมันมาได้ ก็เดี๋ยวจะขัน อึ๊บ ใส่กุญแจได้ป่ะไม่รู้ ทำไมมันหลวมๆเงี้ย ดูระบบเกียร์ดิ ทีให้เขาดูนี่พวกนี้หน่อย โอ๊ย เป็นทั้งคนขับเป็นทั้งคนซ่อมเลยเนี่ย
เป็นทุกอย่าง
สายลมมันเยอะ สายไฟก็เยอะด้วย อุ้ย เกียร์พวกนี้ระบบลมมีปัญหาไม่ได้นะครับเนี่ย ถ้าลมมีปัญหาก็เข้าไม่ได้เลย เพราะว่ามันใช้ลมสั่ง มีไฟฟ้ามาสั่งอีกทีหนึ่ง มันก็หลายเกลียวอยู่มันหลุดได้ไงวะ ดูดิเนี่ยสายไฟจะอะไรจะอะไรเนี่ย มีเซ็นเซอร์ทุกตัวนะเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยเห็นนะ เซ็นเซอร์ทุกตัวนะ อันนี้ก็เป็นสายเช็คว่าอยู่เกียร์ไหนเกียร์ไหนนะ นี่ก็เป็นมัดเลยเนี่ย นี่ข้างในยิ่งเยอะตรงเนี้ยตรงปั๊มคลัตช์เนี่ย อันนี้ก็เป็นสายเป็นเนี่ย เช็คว่า ไอ้ตัวเนี้ยถีบหรือยังนะครับ ถ้าตัวนี้ถีบแล้วมันเกียร์มันถึงจะเข้านะเกียร์พวกนี้มันถึงจะสั่งยิงนะครับ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวขันยังไม่แน่นเลย โทรศัพท์เข้ามาอีก ฮัลโหล อะไร อยู่ แป๊บนึงเจนไม่อยู่เดี๋ยว โทรไป อ่า เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ว่ามีปัญหานิดหน่อย เกือบกลับมาไม่ได้เพราะฝั่งเป็นฝั่งออโต้นะเสียงลมมันฟู่เลย อ่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ